เซโกะเจอเรื่องราวร้ายๆมามาก ตอนเป็นโอคุซังของฉัน เธอยังหวาดผวาเรื่องการเข่นฆ่าล้างแค้นอยู่เสมอ
แต่คุณเคยสัญญา ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน อย่างสงบสุขตลอดไปไม่ใช่เหรอคะ
ไม่มีใครแก้ปัญหาใหญ่ได้ในวันเดียว ถ้าเครียดจนทุกข์ จะทำให้เรายิ่งแย่นะคะ
มายุมิ ถ้าผมตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง คุณจะว่ายังไง
ชีวิตของเราคือชีวิตเดียวกัน ฉันเชื่อ และยอมรับในการตัดสินใจของคุณค่ะ
いつだって不器用で愛なんて信じない。
永遠に続く愛を願うほど遠ざかる。
二度と愛せない決めてだけど。
ทาเคชิ ทาเคชิ แย่แล้วค่ะ ฉันไปตามคุณริวกับมายุมิมาทานอาหารเช้า แต่พวกเขาไม่อยู่เจอแต่จดหมายฉบับนี้ค่ะ
いつの間に訪れた春の風、春の匂い、暖高い桜並木揺れる木漏れ日浴びて落ちてくる花びらを一つだけ捕まえたら世界中でたった一人あなたに出会えた気がしたよ。声に声に出した瞬間、桜のように消えてしまったの。夢みたいだった。届かない想いは So sweet and sad forever。制服の高校生、放課後の校舎裏、お別れが来ることに気づかないふりをして。